คือตอนนี้ค่ะทำงานอยู่ในตำแหน่งบริหารแต่ก็ทำงานล่วงเวลาตลอดเลยค่ะแต่ก็ไม่เคยได้เงินค่าทำงานล่วงเวลาเลยแบบนี้ทำไมผิดไหมอ่ะ
ในกรณีทำ โอที แต่ไม่ได้เงินค่า โอที เนาะกฎหมายมีเขียนไว้ครับอยู่ในมาตรา 65 นะปกติเราก็จะดูวงเล็บ1นะถ้าเป็นกรณีที่ถามเนี่ยวงเล็บ1บอกว่าถ้าเรามีหน้าที่ทำการแทนนายจ้างได้ก็คือสามารถจ้างคนได้สามารถให้บำเหน็จได้สามารถเลิกจ้างได้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะแปลว่าเรามีหน้าที่ ทำแทนนายจ้างได้ ถ้าเรามีหน้าที่แบบนี้แปลว่าเราไม่ได้ โอที นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีหน้าที่แบบนี้นะแปลว่าอะไรก็แปลว่าเราได้ โอที นั่นเอง เวลาพูดว่ามีหน้าที่เนี่ยเราต้องเป็นผู้มีหน้าที่จริงๆนะหมายถึง final decision นะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเป็น บุรุษไปรษณีย์ที่ส่งต่อว่าอ่ะฉันจะให้คนนี้ออกนะอย่างเงี้ยแล้วให้นายจ้างตัดสินใจอีกทีอย่างนี้แปลว่าเราไม่ได้มีหน้าที่นะ คำว่ามีหน้าที่คือต้องจบที่เราถึงจะเรียกว่ามีหน้าที่จริงโดยสรุปก็คือเราต้องดูก่อนว่าตัวเราเนี่ยมีอำนาจหน้าที่กระทำการแทนนายจ้างหรือเปล่าถ้ามีอำนาจแปลว่าเราไม่ได้ โอที ครับแต่ถ้าเราไม่มีอำนาจแปลว่าเราได้ โอที